สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกโดยครูผู้สอนคือครู hathaichanok kaisaengthong ครูแนนคนเดิมค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะคะ เราเรียนของการบวกไปเนาะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนของการลบ อ่ะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราอ่ะนักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่า จากประโยคสัญลักษณ์ การลบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ อ่ะ มาค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างการหาตัวไม่ทราบค่าของ การลบกัน ข้อหนึ่ง อ่ะ อันนี้เอาเลขง่ายๆก่อนเนาะ สิบเอ็ด ลบ สี่เหลี่ยม เท่ากับ เก้า อ่ะ ทำยังไงคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า สิบเอ็ด ลบกับเลขอะไรแล้วได้เท่ากับ เก้า เอามาทำอะไรกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูสอนไว้ว่า สี่เหลี่ยมทำอะไรกับใครไม่ได้ก็ให้ค้างไว้ นะคะ ฝั่งนี้ เก้า คงเดิม และ สิบเอ็ด เป็นบวกอยู่ก็ นำมาลบ ฝั่งนี้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม สิบเอ็ด ลบเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้ สอง อ่ะ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบอย่างไร อ่ะ สิบเอ็ด เหมือนเดิม ลบ สี่เหลี่ยม เราได้สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่เหลี่ยมเท่ากับสอง ก็จะเป็น สิบเอ็ด ลบ สอง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้กับตัวเลขนี้ เท่ากัน แสดงว่าเราคิดถูกต้องนะคะ มาอีกตัวเลขหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาทำเลขมากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะเมื่อกี้นี้มันง่ายไปเนาะ นักเรียนทุกคนน่าจะทำได้ อ่ะ เอาตัวเลขอะไรดี เออ เอานี้ดีกว่า สี่เหลี่ยม ลบ สี่แสน เก้าหมื่น หนึ่งพัน เท่ากับ อ้าว มองไม่เห็น อ่ะ เท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ หายังไง เออ สอนไปแล้วต้องจำได้สิ สี่เหลี่ยม ทำอะไรกับใครไม่ได้ ค้างไว้เท่าเดิม สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นี่ย้ายไปทำอะไรกับ เจ็ดแสนคะ ย้ายไปบวก อ่ะ ครูเขียน เจ็ดแสน คงเดิมไว้ก่อนนะ ฝั่งนี้ หลังจากนั้นครูก็จะย้ายตัวเลขนี้ มาบวก อ่ะ ได้เท่าไหร่คะ เร็วๆ ไปหยิบกระดาษเลย ได้เท่าไหร่ มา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  คิดได้ยังคะ อ่ะ เรามาบวกเลขพร้อมกัน เมื่อกี้ตัวเลขเท่าไหร่นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บวกกับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เวลาหนูเขียน หนูต้องเขียนให้ตรงหลักนะคะ อย่าลืมว่าหลักหน่วยต้องตรงหลักหน่วย หลักสิบต้องตรงหลักสิบ หลักร้อยต้องตรงหลักร้อย ให้ตรงกันทุกหลักนะคะ อ่ะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง อันนี้ครูขออภัยนะคะ เตรียมไม้บรรทัดไม่ทัน <laughs> แต่นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นด้วยนะคะ ถ้ามันเป็น ถ้าเขาให้แสดงวิธีทำ นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดและปากกาแดงขีดเส้นให้สวยงาม อ่ะ เรามาบวกเลขกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หลักร้อย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หลักพันละค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปด เก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ เก้า สอง สิบแปด ใส่แปด ทด หนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด บวกกับที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสอง แสดงว่าอันนี้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งล้าน สองแสน แปดหมื่น แปดพัน อย่าลืมใส่ให้ตรงจุดนะคะ อ่ะ แค่นี้พอทำได้ไหมคะ อ่ะ ทำได้แหละ นักเรียนของครูเก่ง อ่ะ เดี๋ยวครูจะมีการบ้านให้นักเรียน นักเรียนหยิบเล่มเดิมเลยค่ะ อ่ะ เล่มนี้ ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ และเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง เราเลื่อนมาดู อ่ะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด มีทั้งหมด สาม ข้อ อ่ะ อย่างข้อแรก นักเรียนเห็นแบบนี้แล้วต้องเอามาทำอะไรกันคะ เออ เอามาบวกฝั่งอัน ห้าแสนย้ายมาบวกแล้วเราจะได้ตัวในสี่เหลี่ยมนะคะ ทำแบบเมื่อสักครู่นี้ที่ครูได้สอนนักเรียนไปเนาะ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะทำได้นะ เนี่ย อ่ะ นักเรียนทำถึงหน้า หน้า สี่สิบสอง ถึงหน้า สี่สิบสาม นะคะ ทำต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูฝากการบ้านไว้ให้นักเรียนแค่นี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันสัป เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ